สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผมก้องซ่ากันอีกแล้วแม่วันนี้มีเรื่องมาพูดอีกแล้วนะครับแม่เกมไม่ค่อยจะเล่นนะเน้นดราม่า <laughs> ก็เรียกได้ว่าวันนี้ไม่เป็นดราม่าเรียกว่า เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โอ้โหผมเพิ่งมาเห็นข้อมูลแล้วผมก็ช็อกเหมือนกันนะ เออว่าถ้าคุณอยากได้สกิน Overwatch สอง ทั้งหมดในตอนนี้นะ คุณจะต้องจ่ายเงินเป็นเงินไทยนะประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับผมอ่าโอเครายละเอียดจะเป็นยังไงโอเคก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า Overwatch ในภาคสองเป็นเกมที่เล่นฟรีถูกต้องใช่ไหมแล้วมีการขายในส่วนของสกินที่ทุกสกินในเกมขายโดยใช้เงินจริงซื้อได้ทุกทุกอย่างเลยเลยก็ว่าได้แต่แค่ว่าบางสกินอาจจะต้องใช้ในส่วนของเรียกว่าไงต้องรอจังหวะมันเข้ามาในกิจกรรมถึงจะซื้อได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วที่ดราม่าเรื่องสกินแพงนะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยขยายเรื่องนั้นด้วยนะครับเอามาพูดตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของอ่าตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้นะ มีผู้ใช้เว็บไซต์ Reddit นะครับได้ทำการคำนวณเงินนะครับที่จะต้องเสียเพื่อให้ได้สกินทุกตัวละครในเกมนะครับต้องลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบ เหรียญครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก บาทนะครับก็ตีไปว่า สี่แสนห้าหมื่น แล้วกัน <laughs> ก็เรียกได้ว่า โอ้ my god แต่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 ถ้าไม่อยากเสียเงินสายฟรีนะครับต้องเน้นทำภารกิจประจำสัปดาห์ภารกิจประจำสัปดาห์ที่จะได้ในส่วนของเหรียญนี่ครับเหรียญทางขวาเนี่ยอ่าได้เหรียญเนี่ย อ่าต้องไม่พลาดโดยแม้แต่สัปดาห์เดียวเลยนะและใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปี <laughs> ฟาร์มกันยาวๆนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โห ใครอยากได้สกินครบๆอะไรยังไงนี่บอกเลยว่าโอ้โห ประมาณสามชั่วโคตรสี่ชั่วโคตรเลยทีเดียว <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่โอ้พอมาเห็นข้อมูลตรงนี้รู้สึกแบบโอ้ ขนาดนี้เลยนะเออนะครับก็ในส่วนของเรื่องวันนี้ด้วยในส่วนของสกินนะครับจริงๆอ่ะผมว่าอ่ะเรื่องสกินก่อนคือตรงเนี้ยอยากจะโชว์เลยนะว่า ไอ ดี ผมอ่ะ ไอ ดี ผมนี่ถ้าเกิด ถ้าเกิดขายตามราคาสกินนะ อย่างน้อยก็สัก สามแสนห้า <laughs> ถ้าอยากจะมีสกินเท่าผมนะ อย่างน้อยก็สัก สามแสนห้าหมื่น ครับทุกคน <laughs> คุณจะต้องเปย์ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เพื่อจะมีสกินให้เท่าผมนะครับ ก็เรียกได้ว่า เยอะนะ เออ แต่จริงๆถามว่าผมผมเปย์ไปเยอะไหมนะครับ ก็ถ้าถ้าพูดกันตามตรงนะ ใน Overwatch Overwatch ตั้งแต่ Overwatch หนึ่งอ่ะ หลายๆสกินที่ผมมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสกิน พวกสกินลีก สกินเนี่ย สกินเนี้ย สกิน เออส่วนใหญ่สกินลีกอะที่ต้องซื้อนะครับ ตอนนั้นตอนนั้นประมาณสกินแล้วประมาณ สี่ร้อย มั้ง สามร้อยถึงห้าร้อยอะประมาณนั้นแหละ ตีราคามานั้น ซึ่งผมก็มีเกือบครบนะ หลายๆสกินก็มีเกือบหมดแหละ แต่ก็ขาดบ้าง ไม่ได้ครบทุกตัว แต่ผมก็จ่ายไปแค่เฉพาะค่าสกินก็ โอ้ย เยอะอะ น่าจะรวมรวมๆแล้วก็น่าจะเกือบเกือบหมื่นละมั้งนะครับ ในสมัยก่อนอะนะ แล้วก็ในส่วนของ loot box อีกที่ผมเปิดมานะครับ ที่แบบสมัยก่อนผมทำคลิปเปิดก็ ห้าสิบ กล่องมันเท่าไหร่นะตอนนั้น สี่สิบเก้าป่ะ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ก็ประมาณพัน พันแปด สองพันนะครับ ก็ทำคลิปเปิดไปเยอะเหมือนกัน ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ดูช่องผมก็น่าจะเคยเห็น กันบ้างว่าผมเคยทำคลิปเปิดกล่องไปในส่วนของ Overwatch นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราตกใจกันพอสมควร ผมผมตกใจมาก ผมแบบโอ้โห สี่แสนเลยเหรอวะ <laughs> ก็ไม่น่าเชื่อ ซึ่งจริงๆ อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งเว้ย ที่คลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดนะครับ ที่มีหลายคนมาคอมเมนต์กันเรื่องเออ คือถามว่าเกมอื่นอ่ะพูดก่อนเกมอื่นสกินแพงไหม แพงกว่านี้ก็มีแพงกว่าเท่าไหร่นะคิริโกะเท่าไหร่นะ อ่าคิริโกะเท่าไหร่นะเนี่ยสองพันหกเนี่ยแพงกว่า แพงกว่าอาคิริโกะผมตีไปประมาณแปดร้อยนะตีไปแปดร้อยบาทง่ายๆเลยแปดร้อยบาทเนี่ย บางเกมสกินแพงกว่านี้เยอะนะครับซึ่งก็พูดพูดเลยก็ได้เนาะเออมันก็ไม่ได้ไปว่าเกมเขาอย่างพวกแบบ อาร์ วี อย่างเงี้ยบางบางสกินก็แพงกว่าบางสกินก็โอ้โหบางคนก็ไป ห้าหกพันหกเจ็ดพันถึงจะตันอะไรอย่างเงี้ยนะที่ผมเคยเห็นมานะผ่านผ่านหูผ่านตามานะครับไม่รู้ข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่า ถ้า <laughs> ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าว่าสกินแพงแล้วผิดนะเออมันก็คือขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่อยากได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือ Valorant ที่มีสกิน นู่นนี่นั่นที่ราคาแพงอะไรอย่างนี้ก็เป็นสกินแบบ limited หรืออะไรต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งตรงนี้ที่ผมจะพูดที่หลายคนคิดว่าทำไมสกินเกมนี้มันก็ไม่ได้ราคาแพง หูฉี่ขนาดนั้นแต่ หลายๆคนบอกว่าแพงเพราะอะไรเพราะอะไรไปดูในเกมมันฮะสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดครับในเรื่องนี้เลยนะ ก็คือสกินที่เราเห็นเนี่ย อ่ะอย่างสกินนี้นะครับสกินแปซิฟิกเนี่ย คือสวยไหมอ่ะ คุณคิดว่าสวยไหม อ่ะสวยสวยและเปลี่ยนรูปลักษณ์ ทั้งตัว นะครับทั้งตัวจริงๆแต่แต่แต่สกินนี้ไม่ได้เปลี่ยนเสียงนะถ้าซื้อตอนนี้น่าจะประมาณสี่ห้าร้อยมั้งห้าร้อยบาทนะครับสกินนี้ก็จะสุ่มๆมาสกินนี้ก็สวยสวยมากแต่ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องเสียงแต่แต่แต่สกินที่เปลี่ยนเสียงครับนี่เลย ของเอาแบบอาล่าสุดเลย อี ดี เอ็ม ครับอ่าที่เปลี่ยนเสียงเรามาฟังนี้ก่อนมาฟังนี้ก่อนนะฮะเอาฟังเสียงนี้ก่อนนะ อ่ะยิงนะ อ่ะยิงนะพุ่ง อ่ะปกติเนาะ ฮะเสียงปกติไม่มีอะไร อ่ะเสียงพูดปกติแต่ skin นี้ครับ อี ดี เอ็ม อ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้หรอวะตรงนี้ อ้าวเศร้าเลยว่าจะเปลี่ยน skin ซะหน่อย ส่วน skin อี ดี เอ็ม นะครับอ่ะเข้าเกมใหม่ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ อ่ะอันนี้พูดเหมือนกันถูกต้องใช่ไหมแต่ตอนพุ่งฟังเสียงนะฮะ อ่าเห็นไหม มีเสียง อ่ามีเสียงเห็นไหมชัดเจนไหม อ่านี่คือสิ่งที่ skin ใหม่ๆอย่าง skin ของเนี่ยไม่ใช่กด skill เมื่อกี้ ก็มีเสียง skin ใหม่ๆของอะไรนะ เอ่อคิริโกะทำไมบางคนบอกว่ามันแพงเพราะอะไร เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาคือหยิบมาเล่นอ่ะ อุ้ย skin สวย skin สวยนะเนี่ย ultimate ก็มีเสียง นะได้ยินเสียงปะ อ่าเห็นนะนี่คือสิ่งที่พิเศษสำหรับ skin skin หนึ่งที่ผมคิดว่า ถ้า skin ไหนมันแพงอ่ะแล้วมีแบบเนี้ย จะทำให้ skin นั้นมีมูลค่ามากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหมมี skin มีเสียงเห็นปะ มีเสียงที่ไม่เหมือนคนอื่น เนี่ยบินก็มีเสียงแม้ว่าเราจะได้ยินคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรแต่คือขอแค่มีเสียงมันทำให้รู้สึกว่าเออ skin นี้มันมี มันมีเรียกว่าไงอ่ะมันมีเกรดมากกว่า skin ธรรมดาที่เราเคยเล่นอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่ควรทำจริงๆมันมี skin อื่นอีกไหมมันมี skin เยอะมากนะที่มีแบบเป็นเสียงของ skin นั้นเลยอย่างเมอร์ซี่เนี่ยจริงๆก็มี skin ของของนางนะที่เป็น skin เอ่ออะไรนะ skin pink เมอร์ซี่อ่ะซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะตอนนั้นอันนี้บอกไว้ก่อนนะก็พลาดไปนะตอนนั้นไม่มีตังค์ <laughs> เลยไม่ได้ซื้อนะครับผมก็เป็นอีก skin ที่รู้สึกว่าตอน ultimate ก็จะเปลี่ยนเสียงให้เฉพาะ skin นั้นเลยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า skin อย่างอ่ะชัดเจน skin ในส่วนของเอ่ออะไรนะ เอ่อที่ผมเห็นก็ล่าสุดชัดเจนเหมือนกัน Battle Pass นี่ skin สุดท้ายอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้นะเปลี่ยนหน้าตัวละครเปลี่ยนสี skin อ่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมว่าถ้ามีอาจจะดีมากนะครับอืมซึ่งมันก็ไม่มีแค่นี้นะ skin อื่นก็มีบางอย่าง เอ่อที่ผมจำได้นะบางบาง skin อาจจะมีคำพูดเป็นของตัวเองเลยเช่นเช่นเช่นที่ผมจำได้คือเกนจิ เอ่อ skin อะไรนะไบฮูอ่ะไบฮูนี่ skin นี้นะครับจำได้ว่าตอน ultimate อ่ะปกติเอ่อเกนจิจะพูดว่าริวจิโนเคโนเครใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น skin เนี้ยจะไม่ได้พูดแบบนั้นอ่ะลองไปฟังดู อ่าโอเคครับ อ่ะมาฟังดูนะว่าพูดเหมือนกันไหมนะ อ่า ยาโคโนเคโนเครเห็นไหมไม่ได้พูดเหมือนกันซึ่งเมื่อกี้ซับข้างล่างนะครับพูดประมาณว่าคือถ้าเป็นถ้าเป็นรู้สึกว่าตอนถ้าเป็นศัตรูได้ยินเสียงนะจะพูดประมาณว่า อะไร White Dragon Become Me อะไรประมาณนี้แหละเท่าที่ผมเคยได้ยินนะ คือสกินมันจะพูดไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ดูข้างล่างไว้นะ ดูข้างล่างนะทุกคน ดูข้างล่างนะครับ อ่ะสามสองหนึ่งกดนะ Take the blade of the white tiger อ่า white tiger เห็นไหม white tiger จริงๆ ก็คือสกินนี้จะเป็นสกินที่ถ้ากดใช้แล้วพูดจะเป็น white tiger นะครับ จะไม่ใช่ในส่วนของเอ่อมังกรนะครับ เป็นเสือขาวนั่นเองนะครับ เผื่อใครไม่เชื่อ อ่ะ ลองสกินอันนี้สกินลีกนะ นี่ยูจินโนเคโนเครเห็นไหม ไม่เหมือนกัน เห็นไหม ชัดเจนไหมอ่า อย่างเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีครับ ที่แบบว่าถ้ามีสกินที่เป็นแบบเนี้ยให้อ่ะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าอ่ะซื้อสกินสกินหนึ่งแล้วเขามีเสียงของสกินนี้เลยโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดี อันนี้ยกตัวอย่างนะ หรือแม้แต่อย่างบัตชั่น ผมเชื่อว่าบัตชั่นเนี่ยก็ชัดเจน ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปผมไป ก็จะชัดเจนแล้วว่าเปลี่ยนเสียงคล้ายๆดีว่า แต่ดีว่าไม่ได้เปลี่ยนเสียงเป็นการเพิ่มเสียง แต่อย่างบัตชั่นสกินเนี้ย ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปผมไปจะเห็นเลยว่ามีการเปลี่ยนเสียงปืนของบัตชั่นไปโดยสิ้นเชิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันจะได้ชัดเจนนะครับ อย่างบัตชั่นปกติ เสียงปืนก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ได้ยินไหมเสียงชัดเจนเนาะ อันนี้คือเสียงของบัตชั่นปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของบัตชั่นที่เป็นสกินเมื่อกี้แล้วกันนะ สกินบริกนะครับ นี่ครับบริกครับ อ่า เปลี่ยนแล้วนะ ฟังเสียงนะครับ อ่า เสียงเปลี่ยนนะครับ เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยน นี่แหละครับ นี่แหละ ผมว่าสำหรับผมนะ สิ่งตรงนี้แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรารู้สึกว่าสกินที่เราซื้อ อย่างสกินเนี้ย ถ้าถามมาขายสัก เอามาขายสักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่ามีคนคิดที่จะซื้อนะ เพราะว่าสมมติใครเป็น main บัตชั่นนะ หรืออะไรก็ตามแต่หรือชอบจริงๆ ผมว่ามีคนซื้อ เพราะอะไร เพราะสกินมันเปลี่ยนเสียง เห็นไหม แม้ว่ารูปลักษณ์จะไม่ได้ต่างจากเดิมมากมาย อาจจะต่างแหละ แต่มันไม่ได้ต่างแบบหู อะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือสกินมันเปลี่ยนเสียงให้เลยเนี่ย ตอนเป็นป้อม เห็นปะเสียงก็เปลี่ยน เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยน เห็นไหม เนี่ยมันคือสิ่งที่สกินดีๆ หรือว่าสกินที่มีราคาควรจะมี หรืออีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าสมมุติว่ามีสกินนั้นแล้วนะ สมมติมีสกินนั้น แต่ว่ามันก็เป็น emote นะ แต่ว่าเป็น emote ตามสกินก็ไม่ได้นะ ก็คืออันนี้ครับนี่ อ่า คือมันเป็นสกินขายสกินแล้วก็มี emote ของตัวละคร อันนี้ไม่เป็นของตัวละครเนาะ อ่ะอย่าง emote อย่างเงี้ย ผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากซื้อกัน ใช่ไหมอ่า มาดูเจ๋ง อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ขายได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เออ มันเจ๋ง มัน มันทำแล้วมันดูแบบมีมีมิติกว่า เพราะปกติอย่างเนี่ยตัวละครก็จะมีแค่เนี่ยท่าอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะ แต่อย่างแบบตัวนี้ก็สามารถมีแบบ dance party ที่แบบเป็นเปิดเป็นเพลงตลอด อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าขายดีถ้าทำออกมานะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อเป็นเงินลีกเนาะใช่ไหมถ้ายังซื้อได้อยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมว่าดูดี ซึ่งในส่วนของสกินมันก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เรานึกไม่ค่อยออกแล้วนะครับ คือบางสกินมันก็มีแหละเรื่องเสียงเรื่องอะไรจริงๆอ่ะหลักๆเลยนะ ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะครับ คือถ้าสกินจะเจ๋งจะดีอ่ะ อย่างแรก เอ่อรูปลักษณ์อะมันสวยอยู่แล้ว ผมไม่เถียงทุก skin ที่ Blizzard ทำมาสวยทุก skin ครับ แม้ว่าจะขายราคาแพงอะไรก็ตามเถอะ แต่ skin สวยหมด แต่ที่ผมบอกครับ หลายๆคนบอกเหมือนกัน skin สวยจริง skin เจ๋งจริง แต่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนเว้ยคือคือคือคุณได้มาคุณหยิบมา คุณก็ก็แค่ skin อะมันก็แค่ just skin แต่อย่าง skin เนี้ยคุณหยิบมาเฮ้ยคุณมีเสียงอะไรแบบนี้แม้แม้ว่าศัตรูจะไม่ได้ยินหรือคนอื่นไม่ได้ยินอะแต่คุณใช้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย skin ฉันมีเสียงนะเว้ยอ่าเสียงเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับหรือแม้แต่แบบคำพูดที่แบบเปลี่ยนไปเลย อะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับที่แบบเฮ้ยมันจะเป็นของเฉพาะ skin นี้อะไรที่อย่างที่ผมบอกเกนจิอะ ultimate อะตอนที่ ultimate ตอนเป็นไบฮูอะมันรู้สึกว่าเอ่อกดใช้แล้วฝั่งตรงข้ามได้ยินว่า the white di white white tiger become me หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ผมบอกอะมันจะได้ยินไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่แบบ Dragon Blade อะไม่ใช่แบบเออเป็นมังกรอะเอออะไรประมาณนี้ถ้าที่ผมเคยได้ยินนะคุ้นๆนะใครใช้ skin นี้ก็จะเท่ๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็โดยส่วนตัวนะครับเรื่องราคาก็พูดไปแล้วเนาะก็คือมันก็มันก็แพงจริงๆแหละนะแต่มันแพงแต่ไม่สมราคาต้องพูดอย่างนี้คือ skin ไม่สมราคาที่หลายคนบ่นว่าแพงอ่ะคือผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนน่ะนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเปย์สายแบบสายซื้อ skin น่ะคือทุกคนอยากมี skin ที่อยากได้อยู่แล้วถูกต้องปะดังนั้นถ้าเอ้ยอีก skin หนึ่งนึกเพิ่งนึกออกเพิ่งนึกออกฮันโซ skin นี้ skin นี้นึกเพิ่งนึกออกขอโทษที <laughs> skin นี้อ่าปกติมันจะเป็นอะไรนะริวจูวาดูโครแต่นี้สอง skin Lone Wolf กับเอ่ออันนี้ป่ะโอคามิเนี่ยมันจะไม่ได้พูดว่าเอ่ออะไรนะริวกาดาโครกลายเป็นโอคามิโอวัตาเดโครอ่ะเปลี่ยนกันกลายเป็นในส่วนของหมาป่าแทนเห็นไหมนี่ก็เป็น skin นี่ skin ของตัวเกมเลยนะครับไม่ได้ skin แบบเอ่อกิจกรรมอะไรเลยนะเห็นไหมอันนี้ก็ชัดเจนเห็นไหมมันทำให้รู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีอ่ะไปเปิดซะหน่อยแล้วกันก่อนจะสรุป <laughs> แม่ซะหน่อยซะหน่อยนะผมเชื่อว่าอย่างฮันโซเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเสียง ultimate อยู่แล้วเนาะหรือแบบใน trailer ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบริวก็ได้ว่าคุโรยแต่นี้ไม่ใช่เสียงนั้นแน่นอนอ่ะฟังฮะเนี่ยโอคามิโอวอเตอร์คุโรยเห็นไหม skin นี้มีเสียงที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่าอะไรแบบนี้ครับก็ตามที่ผมบอกครับเรื่องเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆคือถ้ามันมีทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะจ่ายหลายๆเกมทำหมดครับคืออาจจะแบบเรื่องเสียงอาจจะอาจจะไอ้นี่แหละเรื่องเสียงมันก็เข้าใจนะแต่ว่าเรื่องเรื่องเอฟเฟกต์อะถ้ามีก็จะดีมากดังนั้นถ้ายังขายราคานี้อยู่หลายคนบอกว่าไม่ไหวนะครับเรื่องราคาแต่ก็นะแล้วก็พูดกลับกันผมก็พูดเรื่องเดิมเหมือนเดิมแหละว่ายังไงมันแค่ skin นะครับแม้ว่ามันจะยังไงก็ตามนะครับคุณจะไม่ซื้อก็ไม่ผิดคุณก็แค่เล่นไปเรื่อยๆก็จริงๆนะตอนนี้สำหรับผมผมอยากให้ Blizzard มีกิจกรรมแจกสกง skin อะไรต่างๆให้เยอะขึ้นสักหน่อยหรือแบบก็ได้กิจกรรมให้ได้ง่ายๆขึ้นอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ ดีและง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้นะสำหรับผมนะ ก็เรื่องอื่นก็คงพูดยากอะ่ะ เออ คือถ้าจะให้เขามาปรับราคาลงผมว่ามันก็มันก็ต้องรอ ถึงช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่ถ้า สำหรับผมผมคิดว่าจัดกิจกรรมให้เยอะขึ้นดีกว่า มีกิจกรรมให้สำหรับผู้ที่เล่นเยอะๆ อะไรอย่างนี้ดีกว่า อ่า อย่างนี้สุดสกินนี้ก็มีพูดเหมือนกันนะ Demon Hunter เนี่ย เออก็เยอะครับ บอกเลย <laughs> มีหลายๆอย่าง มีหลายสกินครับ ผมอาจจะจำได้ไม่หมดนะ แต่ก็มาพูดให้ฟังในวันนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แม้ว่าจะมีเรื่องสกินมาแพงอะไรยังไง ผมก็ยังเล่นอยู่ดี เพราะผมสกินเยอะ เฮ้ย แต่ไม่มีสกินไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ เล่นสนุกก็พอนะครับ ตั้งใจเล่นให้เต็มที่กันดีกว่า นะครับผมอ่าโอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับ พูดเยอะอีกแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza เดิมใครอยากเปย์ก็สี่แสนห้าเองนะซื้อสกินเลย <laughs> สวัสดีไว้กินกันครับ สวัสดีครับ